วันนี้ทำข้าวคลุกกะปินะคะ เราก็เอาหมูมาทอดนะคะ วันนี้ ทำข้าวคลุกกะปิเลี้ยงเพื่อนๆค่ะ แล้วก็หอมแดงนะคะ เราก็ใช้หอมหัวใหญ่นะคะ เพราะว่าหัวเล็กหาไม่ค่อยได้แถวนี้ เราก็เลยใช้หัวใหญ่แทนนะคะ หั่นเป็นฝอยๆเล็กๆ แล้วก็เดี๋ยวพอลาทุกอย่างเสร็จแล้วก็ใช้หอม ใส่ไปด้วยนะคะ เราก็หั่นพริกนะคะ พริกเป็น พริกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ จะมีพริก มีหัวหอม แล้วก็ ถั่วฝักยาวนะคะ ตามสูตร ดั้งเดิมนะคะ เราก็จะมีผักสามชนิดนี้ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ เห็นไหมคะ ถั่วฝักยาวแล้วก็เอามาหั่นเป็นฝอยๆนะคะ หั่นเป็นฝอยๆแบบนี้นะคะ หลังจากหั่นเป็นฝอยๆก็เอามาใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็หั่นอย่างอื่น เตรียมอย่างอื่น ตอนนี้ก็มีผักสามอย่างแล้ว แล้วก็กุ้งเชียงทอดนะคะ เอากุ้งเชียงมาทอดนะคะ แล้วเวลาทอดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ กุ้งเชียงพอสุกแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ แต่ว่านี่มันร้อนมากก็เลยต้องใช้ช้อน ต้องใช้ช้อนส้อม จับไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันลวกมือนะคะ เอามาหั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ จนเราหั่นเสร็จแล้วเราก็ไปใส่ถ้วยนะคะ ข้าวคลุกกะปินี้ขาดกุ้งเชียงไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าขาดกุ้งเชียงแล้วจะไม่อร่อย เพราะกุ้งเชียงจะเป็น จะหวานแล้วก็ทำให้ข้าวคลุกกะปิมีรสชาติเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ทอดไข่เจียวนะคะกับ ไฟเบาๆนะคะ ไข่จะได้ไม่ไข่จะได้ไม่แข็งมากนะคะ หลังจากทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ บางๆนะคะ เพราะว่าเวลาเราทานเราก็จะได้ วางไว้ข้างๆข้าวคลุกกะปินะคะ สับก็ได้ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ทุกอย่างก็เตรียมหมดแล้วนะคะ ก็ตะกี้ก็เอาข้าวไปผัดกับกะปินะคะ ก็ไม่ยากนะคะ เอากะปิไปผัดกับน้ำมัน ใส่น้ำนิดหน่อยให้ให้หลงเหลง แล้วก็ข้าวไปผัดนะคะ ใส่กระเทียมเจียวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ชิมไม่ให้ ข้าวคลุกกะปิเค็มมากนะคะ ก็ชิม รสชาติก็โอเคนะคะ เหมือนกับ รสชาติออกกะปิ อร่อยค่ะ ทุกอย่างเราเตรียมหมดแล้วนะคะ ก็มี กุ้งเชียง เพิ่มพริกทอดเข้าไปด้วย หมูหวานนะคะ พริกสดหั่น ถั่วฝักยาวหั่น หอมแดงหั่น แล้วก็มะนาวนะคะ แล้วอย่าลืม ไข่ทอดนะคะ เอามาหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ หลังจากเราเตรียมทุกอย่างหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็มาจัดจานกันแล้วเดี๋ยวให้ดูนะคะว่า หน้าตาน่าทานไหม เสร็จแล้วค่ะ ข้าวคลุกกะปินะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ หลังจากทุกอย่างเสร็จพร้อมหมดทุกอย่างแล้วเราก็เอามาใส่จานนะคะ นี่คือ ข้าวคลุกกะปิสูตรวันดีนะคะ ไม่ว่าสูตรใครๆที่ทำก็จะออกมาแนวนี้นะคะ ก็มี หมูหวาน กุ้งเชียง พริกทอด พริกหั่น ถั่วฝักยาวหั่น ข้าเอ่อไข่ ไข่เอ่อ ไข่ทอด หอมมะนาว พร้อมจะทานแล้วค่ะ มาทานกันค่ะ น่าทานมากเลย